บ้านเสรีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามางานขาวดำนะครับ ที่วัดจันทราปราสาท ก็มาดูเจ้าหน้าที่เขาตระเตรียมสถานที่ ซึ่งจะทำการฌาปนกิจศพในช่วงบ่ายวันนี้นะ ก็ได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อย สวยงามมากเลยนะ เป็นฝีมือของทีมงานของคุณอุดมศักดิ์ มีการประดับประดาที่วางผ้า เป็นงานขาวดำ จัดซุ้ม ดูเหมาะสมแล้วก็สวยงามนะ เป็นเกียรติกับเจ้าภาพ ก็ช่วยกันตระเตรียมบริเวณด้านศาลา นี้ศาลาธรรมสังเวช ก็พระคุณเจ้าก็จะนั่งตรงนี้ แขกผู้มีเกียรติญาติโยมก็จะนั่งทางนี้ หันหน้ามาทางพระสงฆ์ เวลาพิธีการค่อยหันไปทางโลงศพนะครับ ส่วนซุ้มเจ้าภาพ แล้วก็ผู้ช่วยอำนวยความสะดวกกับพิธีกรก็จะอยู่ด้านนี้ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมส่งสการไว้อาลัยให้กับเจ้าภาพ มีที่จอดรถด้านหลังพอดี วันนี้ไม่ต้องเอาเครื่องปรุงลงจากรถนะ เนื่องจากว่ามันเหมาะสมพอดี เราก็เลยเอาเครื่องปรุงไว้บนรถนี่แหละนะ เวลาเก็บมันง่าย จะได้ทันเขา สำคัญตอนเก็บครับ ประมงตรงตังแป๊บเดียว สลักกระเป็นเลย ตอนเตรียมนี่จัดตั้งนาน ตอนเก็บนี่พรึบเดียว เรียบร้อย แป้นอาดลาด ที่วัดจันทราปราสาท นะครับบริเวณเพิ่งจัดปริวาสกรรมเสร็จสะอาดสะอ้าน ต้นไม้กำลังร่วงใบ กำลังใบร่วง ร่วงใบกับใบร่วงกันเดียวกันแหละ ถ้าระเบิดไข่ก็จะกระเดาหน่อย แต่วันนี้อากาศหนาวมา 2-3 วันแล้ว กลางวันแล้วอยู่ในร่มก็จะพอดีอยู่กลางแดดอากาศจะร้อนกลางคืนจะเย็นจัด เมื่อคืนหนาวมากเลยนอนที่บ้านกันจาน โอ้โห หนาวจนหายใจลำบากหนาวกว่าที่ภูเขาโบเชตเราอีก ศาลาแทนคุณสวยงามมากศาลานี้ เดี๋ยวมีโอกาส ก็จะปรับปรุงศาลาที่ วัดคันธวนารามให้สวยงามเหมือนเขานี่ก็ปูกระเบื้องสวยงามมากเลย เป็นระเบียบเรียบร้อยของเรา ผู้นำทั้ง3ชุมชนเนาะ จะยากอะไรถ้าจะทำขนาดนี้3ผู้ใหญ่บ้าน ถ้ารวมหัวกัน สำคัญรวมหัวยังไม่ได้ ถ้ารวมหัวได้วันไหนก็ นาคหลายตัว <laughs> มันเกี่ยงกันฝนเลยบ่ตก นี่เขา จะสมัครสมานสามัคคีก็ทำได้เสร็จสวยงามเลยครับดูเป็นตัวอย่างเลย ไฟเฟยก็เรียบร้อย
พูดระบายหกเลยเนาะ
มันสวย สวยจนน้ำลายเยิ้ม นะครับกำลังเคลื่อนศพยาออกมาแล้วเที่ยงแล้ว สวัสดีครับ
ที่ได้ตั้งจิตพร้อมใจมาร่วมพิธีการฌาปนกิจศพคุณพ่อยิ้มแกมแก้วในวันนี้ ขอจงมาหลอมรวมเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งดวงวิญญาณคุณพ่อยิ้มแกมแก้ว ได้ไปสถิตในทิพยวิมาน เสวยอุดมสุขสู่สุคติสถานในสัมปรายภพเบื้องหน้านั้นด้วยเถิด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับณโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้สำรวมกายน้อมใจรำลึกถึงคุณงามความดี ของทุกท่านพร้อมใจกันอโหสิกรรมน้อมนำส่งดวงวิญญาณคุณพ่อดีไปพร้อมๆกัน และในห้วงเวลานี้กระผมขอเรียนเชิญคุณวิจิตราใจเพ็งได้ขับบทเสภาขันธ์ห้าเป็นภาษาถิ่นเพื่อไว้อาลัยให้กับคุณพ่อขอเรียนเชิญคุณวิจิตราใจเพ็งได้ขับเสภาเรียนเชิญครับ
ក្រសែភ្នែកស្រទន់ បង្គំព្រះគុណ ធ្ងន់ដូចមេត្តា សំណឹកនៃចិត្តកូនរស់ ឈឺភាសាខឹងស្អប់ វាសនា ចាកខងទំនង តោម្នេងទុកពេងបេះដូង ឯណាផ្លូវបុណ្យមានជួយ យឺតយងរក្សាខំគ្រង អោយអោផតគ្រវង អោអើយអោខ្ញុំមានសាមចាចេញ ទឹកភ្នែកហូររលែង រលឹកនឹកឈ្មោះ នឹកដល់គុណធម៌សីលា ពីរវងនឹកគុណ កិត្តិយស រុងរោទសប្បាយកូនហូរទឹកភ្នែកដេក ព្រោះដេកនឹកអោ នឹកវាល ស្រោស្រែ នឹកឃើញទៀងឡាយ រួដើរបនទៀនមានមុខ អោមដៃឯកា រូបកាយកូននឹកអ្នកណាំង នឹកដល់ផលស្រូវច្រូតកាត់ថ្មងថ្មី អោបតនឹងដៃ พญากนแอบเตีย អង្កោមលីក្ បរំដួលឈ្ងុយណាងសូរិយាភ្លឺច្បាំង ដាស់កូនអើយឆៃ ទឹកដូងចេកទុំត្រូវនាង អំមកអោលឺទំនុកបំពេថ្នាំបី ពីនាងបាត់អោបាត់ទៀងអ្វីអ្វីជីវិតអត់នៅ ព្រោះទៀងខ្លោចផ្សា នៅក្នុងលោកនេះមនុស្សណា ចង់ស្លាប់ចង់រូបឈឺចាប់ កំព្រាឯកា ទំនុកទំនួញនៃក្មេង កំព្រាបាបទ្រាំសោកា មនុស្សណាអាចយល់ ความประสงค์ของเจ้าภาพอยากให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ครับ ก็ขอให้คุณพ่อยิ้มแย้มแก้ว ไปสู่ภพภูมิที่ดีสูงๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป ขันธ์ 5 មានទីង តែកលៀងឃ្លាត លោកធាតុស្លាប់កើត កំណើតថ្មី អេតបីស្រាកស្រាន្ត គ្រប់ប្រាណសត្វ ជារាគ្រាមគ្រា ជាធម្មតា ខណ្ឌ 5 ក្តីណា ក៏វិបត្តិ ឃ្លាតចាកក្តីពិត ឫទ្ធីស្ងប់ស្ងាត់ អេតអ្វីបញ្ញត្តិ ឲ្យទី ងបាន រូបខានមានទីង គ្រប់គ្រប់ថ្នាក់ ថ្មេងបាសកសកោអេតសាលបាន ភ្នែកស្លៀងប្រែជាងស្គាល់មានបាន ទីស្ថានប៉ាន់មានវងវៀងវល់ ត្រាជីក្រមងអណ្ដាតកាយ ប្រែក្លាយទៀងអង្គអែតគ្មានសាល់សំលេងកើតរួងសំផងផល វាលវល់ជប់ដេង ដាំណេងសាប់ ធារាណាមីនទីង តែក្លាអ៊ីងឃ្លាត ធ្វើឲ្យលោកធាតប្រែត្រឡប់ ធរណីជាទុកមុខគូរសព មានមានពីលចាប់ចសាំងលើយ ก็ให้ญาติของคุณพ่อยิ้มยืนข้างหน้านะคะยืนแล้วก็นบมือขึ้น สมบัติกุศล เดลกนบานสางสายกระไดละ กรบยาง โจลเกิดเมียนดาล ดวงปราณขันเอากำเปร อำปวล ซอยสอง ពីផលនិព្វានអើយផង เชิญท่านพิธีกร
นะครับ ตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายนะครับ ก็ขอยุติเสียงการประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ